อ่าครับสวัสดีครับวันนี้ ก็ ช่วงนี้สายเรโทรเยอะ ก็จะมาแนะนำวิธีการแปลงเรโทรคร่าวๆนะครับอ่าอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้วิธีผมก็ได้นะ แต่ว่าแค่แนะนำดูนะครับเผื่อใครอยากจะทำนะครับ ก็มาดูที่คันนี้นี่นะครับ อันนี้จะเป็น body แปดศูนย์แปด สองประตูนะครับ หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ สาม นะครับซึ่งเขาแปลงหน้ามาแล้ว อันนี้ผมไม่ได้ทำนะ คือเจ้าของเดิมเขาทำมา แล้วก็ ทีแรกเลยแรกเริ่มแรกเริ่มเดิมทีคันนี้ ก็คือด้านหน้าเนี่ยเขาใช้เป็นแพไอของตัว อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ตัว เอฟ ดี นะครับ แปลงใส่ขึ้นมาแล้วซึ่ง พอแพเซเว่นแปลงใส่ขึ้นมาปั๊บเนี่ยจังหวะ จังหวะดุมนะครับ ดุมอ่ะมันจะอยู่มันจะอยู่ช่วงนี้แล้วโช้คที่ใส่มันเอี้ยว ซึ่งตำแหน่งมันมันมันไม่ได้กันนะครับ เพราะว่ารถรถสมัยอ่ารถเรโทรเนี่ยดุมเบ้าโช้คเนี้ย มันจะลักษณะมันจะมาอยู่ข้างหลังนิดนึงแต่ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเบ้าโช้คเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตรงกลางแบบแบบนี้นิดนึงนะครับ ดังนั้น พอไม่ได้ปั๊บผมก็เลย เปลี่ยนใหม่เลย ก็คืออันนี้ที่จะแนะนำกันนะครับ ตรงเนี้ยที่ใช้นะครับคานตัวเนี้ยจะเป็นของสกายไลน์นะครับซึ่งซึ่งซึ่งผมใช้ใช้มาหลายคันแล้วนะครับ ตรงเนี้ยเป็นแพของสกายไลน์ซิมเวีย เซฟิโลนะครับจะสามารถใช้ใช้ทั้งหมดต้องบอกก่อนว่าในในกรณีที่ เจ้าของต้องการใช้ใช้ rack พวงมาลัยนะครับเปลี่ยนเปลี่ยน rack จากจากกระปุกตรงเนี้ยนะครับเปลี่ยนเป็น rack พวงมาลัยเนี่ยผมจะแนะนำว่า ให้ใช้ตัวแพของสกายไลน์หรือเซฟิโลจะดีกว่านะครับเพราะว่า rack มันจะอยู่จะอยู่จะอยู่ด้านหลังแพนะครับ แล้วก็แข้งโลเนี่ย มามันจะค่อนมันจะค่อนมาทาง มาทางด้านหน้า ซึ่งซึ่งถ้าเกิดเราวาง rack ด้านหน้าเนี่ยมันจะลำบากนะครับ ซึ่งโดยโดยสรีระของ body พวกเนี้ย rack ที่ขึ้นจากด้านหลังนะครับ มันจะแปลงง่ายกว่านี้ครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลย ขึ้นตั้งตรงอย่างนี้ แล้วจุดที่ดีของอ่าแพสกายไลน์นะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ อันนี้อันนี้คือจุดยึดยึดยึดแพเดิมนะ อันนี้คือของเดิม รูตรงนี้นะครับ มันตรงกันพอดี โดยส่วนใหญ่นะ เนี่ยนะครับ เนี่ยรูตรงเนี้ย รูรูที่ร้อยน็อตแถวเนี้ยนะครับ มันจะตรงกันพอดี แต่แต่นะครับ แพสกายไลน์หรืออ่าแพซิโร่ก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีช่วงตรงกลางนะครับมาเอาเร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 าไม่นับตรงช่วงปีกนะ ช่วงตรงกลางเนี่ยความกว้างของของตัวแพมันยาว แต่ มันจะมีอยู่พื้นที่พื้นที่อยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเราคือมันจะมีพื้นที่อยู่ส่วนตรงเนี้ยมันจะตรงพอดีนะครับของแพนะ เราสามารถตัดออก แล้วก็ ย่นเข้าหากันได้นะครับ เพราะว่าส่วนตรงเนี้ยมันตรง คือเราตัดแล้วมันมันเวลาเราต่อเนี่ย มันจะไม่มีทางที่มันจะบิดเบี้ยวได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้จะจะจะมองเห็น นะครับ ช่วงรอยต่อจะอยู่อยู่ตรงกลางนู่นเห็นไหมครับหน้านะช่วงนั้นนะครับ ก็คือเราเราเราตัดให้ความกว้างเนี่ยมันเท่ากับตัวชัสซีตรงเนี้ยนะเนี่ยชัสซีสองข้างตรงเนี้ย เราตัดตรงกลางออกคือหั่นหั่นหั่นช่วงกลางออกออกไปนะครับ แล้วก็เชื่อมกับ แล้วก็แปลงจุดยึดแหลกนิดนึง ช่วงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนอ่าล้อล้อขาแหลกออกนะครับ แล้วก็ส่วนตรงเนี้ย ตรงนี้คือแท่นเครื่องเดิมของของสกายไลน์ครับ เราเราทำการล้อออก แล้วมันก็ใส่เข้าไปไปพอดีนะครับ แล้วก็ข้อดีเรื่องนึงนะครับ มันต้องมาดูมุมนี้ นี่นะครับ ปีกตรงช่วงเนี้ย เราสามารถใช้ของเดิมได้เลยนะครับ หรือหรือในกรณีที่อยากจะให้ล้อตรงนี้นะครับ มันไม่ยื่นออกมาเนี่ยให้มันหดเข้าไปเนี่ย ตรงนี้เราก็สามารถตัดออกได้อีกนิดนึงนะครับ ตรงเนี้ย ตัดย่นแล้วก็ดามดามดามด้านล่างแล้วก็ อ่าไม้ตีกลองของ rack ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถตัดออกแล้วก็ย่นย่นมันเข้าไปได้แต่ว่าของอย่างคันนี้ อ่าเขาตีเป็นซุ้มโป่งมาครับซึ่งล้อหลังเนี่ยมันยื่นออกมาแล้ว เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เลยไม่ได้แปลงอะไร แล้วความแข็งแรงก็คือมันก็จะมีหนวดกุ้งตรงนี้นะครับ ที่คอยคอยล้างตัวปีกนกตัวนี้เอาไว้นะครับ เราก็สร้างจุดยึดตรงนี้ขึ้นมาใหม่นี่นะครับ สร้างจุดยึดขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นจอยแล้วนะครับ ตัวเนี้ย สามารถตั้งได้ แล้วก็ดุม ดุมตรงเนี้ย จะใช้เป็นดุมของตัว เอฟ ซี นะครับ ซึ่งดุมของ เอฟ ซี เนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียมเนี่ยนะครับ แล้วก็คอม้าตัวเนี้ยก็จะเป็นของ เอฟ ซี เลยโช้คก็จะเป็นของ เอฟ ซี ซึ่งซึ่งโช้ค เอฟ ซี อ่ะถ้าเป็นของซิ่งนะครับ มันจะมีเบ้าจอยอยู่นี้ มันก็สามารถตั้งมุมล้อได้นะครับ ตัวเนี้ย ก็จะเป็นจอย แล้วก็ตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ย มันก็จะใส่กับลูกหมากของตัวสกายไลน์ได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะแปลงน้อยแล้วก็องศาตรงเนี้ยมันจะตรงพอดีนะครับ จุดตรงเนี้ยแล้วดุมเนี่ยเราก็แปลงจากห้ารูเป็นสี่รูเพื่อให้ใส่กับล้อกล้วยได้นะครับเพราะล้อกล้วยส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่นะมันจะเป็นสี่รูมา แล้วก็ชุดเบรกอ่านี่ผมยังยังไม่ได้ใส่ไปนะชุดเบรกตรงเนี้ยเราสามารถใส่ของตัว เอฟ ซี ไปได้เลยนะครับ ซึ่งเบรก เอฟ ซี เนี่ยมันสามารถใส่กับขอบสิบห้าได้ มันจะไม่ติดล้อวงด้านในนะครับ มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นข้อดีนะครับ แล้วก็คานด้านหน้าเนี่ย เวลาวางเครื่องโลเนี่ยผมก็จะสร้างคานมายึดตรงนี้เลยครับด้านหน้าสร้างตรงนี้ ซึ่งมันก็จะเพิ่มความแข็งแรงให้แชสซีด้วยนะครับเนี่ยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะเพิ่งจะสร้างเสร็จ แล้วก็ตัว rack อ่าแกนพวงมาลัย แกนพวงมาลัยตรงนี้นะครับ ทั้งหมดนี่เลยนะครับ ทั้งดุนนี่เลย ก็จะใช้เป็นของ ไอ แปด เลยนะครับเนี่ยครับพวงมาลัยเป็นของ ไอ แปด เลยนะครับ ตำแหน่งมันก็จะพอดีแล้วก็มันจะ ข้อดีของ ไอ แปด เนี่ยครับมันปรับขึ้นลงได้นะครับ มันมีระยะให้ปรับขึ้นลงได้มันมีตัวปรับ แล้วก็จุดยึดตรงเนี้ย ของ ไอ แปด นะครับ มันจะพอดีที่เดิมนะครับ ตรงเนี้ย จะพอดีที่เดิมเราก็ใช้กุญแจใช้สวิตช์พวกนี้นะครับเป็นของ ไอ แปด ไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยแปลงจุดตรงนี้เอานะครับกับคอนโซลเพื่อความสวยงาม ซึ่งถ้าในกรณีที่ ไม่ได้ไม่ได้ต้องการใช้ใช้ rack power นะครับ ก็ก็ไม่จำเป็นต้องแปลงอย่างนี้ก็ได้นะครับ ใช้แพเดิมมันก็ได้ แล้วก็แปลงจุดวางให้เครื่องเอา แล้วก็คันคันนี้ข้างหลัง ข้างหลังตรงนี้นะครับเขา เขาใช้เป็นแพของ ไอ เจ็ด ทั้งหมดนะครับเนี่ยช่วงเนี้ย ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยผมอ่าไม่ได้เป็นคนทำนะครับ ตรงตรงนี้จะเป็นอ่าพี่วีพี่วี roll bar นะครับเป็นคนทำไว้รวมถึง roll bar ด้วยนะครับ แปลงเป็นคนแปลงไว้ แต่ว่าคันนี้อ่า ตอนที่มาเนี่ยยังแปลงไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับซึ่งข้างหน้าเนี่ยยังทำไม่เสร็จแต่ว่าข้างหลังเนี่ยเขาแปลงไปประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วผมก็มาทำเพิ่มอีกนิดนึงนะครับคันนี้ก็รวมๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับก็คือส่วนใหญ่อะปัญหาของคนที่เล่นสายสายเรโทรก็จะมีปัญหาเนี่ยแหละครับแค่จุดข้างหน้านี่แหละว่า จะใช้อะไรแปลงใส่จะใช้ของเดิมไหมซึ่งจริงๆถามว่าของของเดิมเนี่ยของเดิมก็จะเป็นลักษณะเหมือนคันแวนคันนี้นะครับเนี่ย ของเดิมถามว่ามันใช้ได้ไหมเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นกระปุกอย่างเงี้ย เนี่ยครับกระปุกพวงมาลัยอย่างเงี้ย ใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับแต่ในกรณีที่ ที่เครื่องที่มีความแรงมากๆเนี่ย อ่า จุดจุดจอยอ่าจุดลูกหมากต่างๆของระบบรถรุ่นเก่านะครับมันมีการให้ตัวได้เยอะเยอะมากนะครับซึ่งมันไม่เหมาะกับการทำรถแรงๆซึ่งคันนี้ อ่าตัวเจ้าของรถเนี่ยจะใช้แข่ง circuit ด้วยนะครับ มันก็เลยต้องทำช่วงล่างให้มันแข็งแรงทนทานแล้วก็รับกับแรงม้าของของเครื่องยนต์ด้วยนะ ก็เป็นอีกทางเลือกนะบางที เพื่อนๆถ้าเกิดไม่ได้มีของอยู่กับตัวอย่างเงี้ยในการที่จะจับเอารุ่นนู้นรุ่นนี้มาใส่แปลงเนี่ยคือถ้าเกิดเราต้องไปซื้อมาเพื่อลองเนี่ยมันก็จะหมดเยอะนะครับซึ่งบางทีเนี่ย อ่าผมมีของอยู่แล้วก็เราก็มานั่งดูว่าระยะประมาณขนาดนี้มันพอจะแปลงใส่ body นี้ได้ไหมแปลงเยอะไหมแปลงแล้วออกมาพอดีไหมซึ่งจุดจุดสำคัญที่เราต้องคิดถึงนะครับมันก็คือต้องคิดถึงแนวแนวกระบอกโช้คตรงนี้นะ กับแนวดุมนะครับว่าตรงนี้มันตรงไหมเอียงไหมไปหน้าไปหลังไหมอะไรเงี้ยครับอยู่ที่เดิมไหม ก็ต้องต้องคำนวณเอานิดนึงนะครับก็เป็นการเป็นการแนะนำมาแล้วกันนะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเตรียมจะส่ง ขึ้นเขาเฮด เดินท่อตรงอินเตอร์นะครับ ซึ่งจริงๆเมื่อก่อนก็เดินเองนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วส่งร้านดีกว่าครับเพราะว่ามันเสียเวลาครับให้ร้านเฉพาะทางดีกว่า ก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานกันต่อไป ฝากไว้ครับเป็นเป็นแนวทางนะก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบผมนะก็คือบางทีบางคนเขาอาจจะแปลงได้ดีกว่าผมก็ก็ก็มีนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือมาเล่าต่อเล่าสู่กันฟังแล้วกันว่ามันประมาณนี้มันแปลงง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย อุปกรณ์ของของรถ เอฟ ซี เนี่ยก็ก็เริ่มจะหายากตรงนี้ดุมดุมตรงนี้ก็เริ่มหายากนะครับดุมกับจานเบรกอ่ะเริ่มค่อนข้างจะหายากแล้วก็อะไรที่มันเกี่ยวกับโรตารี่นะครับตอนนี้ราคามันก็ค่อนข้างสูงนิดนึงครับก็ก็ก็ลองดูนะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะ อ่าดุมตรงเนี้ย คอม้าตรงนี้นะครับใช้ใช้ คอม้าของของสกายไลน์มันเลยก็ได้นะครับซึ่งเราก็มาแปลงเบ้าโช้คตรงนี้ใหม่นั่นเองนะครับคือโช้คโช้คจริงๆก็ใช้ของสกายไลน์ได้นะเราแปลงหัวหัวบนตรงเนี้ย นะครับจุดหัวบนตรงเนี้ย ซึ่งซึ่งอันเนี้ยของของ เอฟ ซี เนี่ยก็แปลงเพราะของเดิมเป็นสามรูตรงนี้ครับพอ เอฟ ซี อ่ะมันเป็นสี่สี่สี่รูอย่างเงี้ยครับตัวจอยมันก็คือเราก็เจาะใหม่ ตรงนี้ก็อาจจะอุดไปเลยก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้คร่าวๆเล่าสู่กันฟังเป็นเป็นแนวทางแล้วกันนะครับก็ไปเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคิดอะไรออกก็ทำคลิปให้อีกทีแล้วกันสวัสดีครับ